จากผลการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีวิทย์นะคะ ที่เราได้ทำมา 3 ปีก็คือตั้งแต่ปี
ครับ
2561 นะคะ จนถึง 2565 ซึ่งเราก็ทำตั้งแต่ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ
ครับ
แล้วก็ปีที่ 2 เราก็ได้พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็พอปีที่ 3 ก็คือในเรื่องของการตลาด
ครับ
ซึ่งจากการทำโครงการนะคะ ระหว่างทางเราก็ยังได้มี หลายหน่วยงานที่ได้เข้ามาร่วมกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกรุงไทยนะคะ ก็ทำให้โครงการที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ ดังนั้น ทางทีมนะคะของอาจารย์แล้วก็ชุมชน ก็เลยมีความคิดกันว่าเราน่าจะต้องมีโครงการเพื่อที่จะยกระดับนะคะมาตรฐานหรือว่ายกระดับศักยภาพธุรกิจนะคะในการประกอบธุรกิจของชุมชนนะคะในปีนี้ ในด้านของเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภายใต้ชื่อก็คือบ้านโคกไครนะคะแหล่งท่องเที่ยวสุขภาพระดับอาเซียน
ครับ
นะคะ
ครับผม ครับก็จากการที่ว่าชุมชนโคกไข่นะครับได้มีโอกาส เข้าสู่กระบวนการ หมู่บ้านท่องเที่ยวชีวิตนะครับทำให้เราเห็นว่า ชุมชนได้รับโอกาสในการพัฒนาแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ จากการที่ว่าเราได้รับ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยในโอกาสต่อไปต้องมองว่าเนี่ย การพัฒนาเนี่ยมันสามารถไปตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจได้นะครับนั้นก็เราก็มุ่งหวังว่างานที่พัฒนาเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับสามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับนั้นเรามองว่าการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพเนี่ยซึ่งเป็นเทรนด์ที่ ทั่วโลกหรือว่าในประเทศเนี่ยเขามีความต้องการนั้น เห็นว่าเราต้องมีการยกระดับนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับให้กับชุมชนโคกไข่แล้วก็ยกระดับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่ตอบโจทย์เรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโคกไข่ก็จะพัฒนาคิดมองว่าในโอกาสต่อไปต้องพัฒนาไปทั้งสองด้านนะครับในเรื่องของทั้งผลิตภัณฑ์และก็ในด้านบริการนะครับซึ่งเรามองว่าทางชุมชนเนี่ยสามารถพัฒนานำไปสู่ในระดับอาเซียนได้นะครับต้องมองว่านั้น ในที่สำคัญที่สุดก็เราชุมชนจะต้อง มุ่งในเรื่องของการทำแผนธุรกิจนะครับและก็ ต้องมีแผนในการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างที่ เป็นรูปธรรมหมายถึงว่าเห็นภาพเลยว่า ถ้าพูดถึงโคกไครเนี่ย การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพควรเป็นอย่างไรนะครับอัน ก็จะเมื่อเราได้เห็นในกระบวนการในการแผนแล้วเนี่ย เราก็นำมาสู่ว่าเราจะพัฒนาอย่างไรให้เป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวนะครับที่จะตอบโจทย์นะครับ กับความต้องการของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะผลิตออกมาได้นั้นก็ต้องตอบโจทย์นะครับที่สามารถสร้างรายได้จริงให้กับชุมชน แล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็สินค้าจะต้องได้รับมาตรฐานนะครับตัวชุมชนเองก็ต้องมีมาตรฐานนะครับในการรองรับนักท่องเที่ยวได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งตรงนี้โอกาสต่อไป ซึ่งคิดว่านะครับในรอบนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของธุรกิจนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนซึ่งตรงนี้มั่นใจว่าโคกไข่ก็จะเป็นหนึ่งในอาเซียนได้เป็นอย่างดี และก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีครับผม